ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คือต้องบอกว่าเกินความคาดหมายทุกอย่าง ทุกกิจกรรมมีความหมายหมดเลย แล้วเป็นกิจกรรมช่วงสุดท้าย ต้องบอกว่าวันนี้มีทั้งผู้ให้โอกาส ดิฉันชื่นชมท่านประธานตั้งแต่แรกนะคะ ต้องบอกว่าผลงานทุกอย่างของดิฉันวันนี้ ดิฉันดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น Masterpiece คำหนึ่งที่ดิฉันตัดสินใจทำงานที่นี่ กับคำคำหนึ่งที่พี่ประหลัดบอกว่า เชื่อมั่นคุณโอมนะคะ แต่วันนี้คำคำหนึ่งที่ตัดสินใจเลยว่า จะสร้างชีวิตที่ Masterpiece ก็เพราะว่าคำของท่านประธานบอกว่า ปีใหม่ เราชวนกันทำบุญเพื่อเด็กด้อยโอกาส ดิฉันเป็นเด็กยากจน แม้แต่ได้ทุนก็ได้ทุนเรียนดีเพราะเด็กยากจน การเริ่มต้นของ Masterpiece ของดิฉัน ณ วันนี้มีเงิน 138 บาท วันแรกที่เจอ แต่วันนี้มีคนที่ให้โอกาสกับทุนก็คือพี่วิว กับสินค้าตัวเดิมที่ต้องบอกว่ารับจ้างขาย สินค้าตัวเดิมเพื่อที่จะซื้อเพื่อที่จะปิดไดมอนด์ของ Masterpiece ดิฉันเริ่มต้นจากคำว่าไม่มี แต่ที่นี่คือโอกาส จากคำว่าไม่มี ทำไมดิฉันทุ่มเทตั้งใจจากเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ในงานเครือข่ายแม้แต่นิดเดียว แต่มีคนคนหนึ่งที่ดิฉันจะลืมเขาไม่ได้ เช่นเดียวกันก็คือพี่ประหลัดวราวุธนะคะ ณ วันนี้ท่านไม่อยู่ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าท่านเป็นคน ถ้าวันหนึ่งดิฉันสำเร็จ ผู้ชายคนนี้ก็คงต้องเป็นผู้มีบุญคุณคนหนึ่งที่ให้โอกาสนะคะ ที่สร้างชีวิตที่นี่ มีทั้งผู้ที่ให้โอกาสคือพี่วิว ต้นทุนชีวิตณวันนี้ วิดีโอเมื่อกี้ทำไมดิฉันมีความรู้สึก ทุกอย่างที่มันเอ่อล้นก็คือว่าดิฉันเหมือนเด็กคนนั้นที่เขาให้ก๋วยเตี๋ยวขอเชิญพี่อยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ ขอบคุณพี่สาวคนนี้มาก ต้นทุนชีวิตถ้าไม่มีพี่สาวคนนี้ให้มาก็คงเหมือนเด็กคนนั้น ถ้าวันหนึ่งดิฉันเติบโตใน Masterpiece และวันนี้ต้องขอบคุณนะคะไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ ถึงมีความสามารถจากที่อื่นถ้าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยแต่วันนี้ดิฉันมองว่าสิ่งที่ดิฉันทุ่มเทนะวันนี้เพราะดิฉันเชื่อมั่นท่านประธานดิฉันจะแอบดูทุกครั้งที่ท่านจะมาก่อนวันนั้นที่ขอนแก่นท่านป่วยนะคะทุกคนกลับบ้านหมดแล้วแต่ท่านประธานทุกๆครั้งที่ดิฉันเห็นเนี่ยท่านจะเก็บอุปกรณ์หลังสุดทุกครั้ง นี่คือความห่วงใยที่ดิฉันเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ยินมา ดิฉันจะเชื่อในสิ่งที่ดิฉันเห็นและคุณภาพสินค้าณวันนี้ดิฉันเดินทางไปทุกที่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจก็คือว่าดิฉันมั่นใจว่า Masterpiece เป็นบริษัทของคนดีจัดตั้ง นะคะแล้วสินค้าที่ดีที่สุดถูกเลือกมาอยู่ที่นี่ ดิฉันอยากจะบอกด้วยซ้ำว่า คนดีทุกคนมาเจอโอกาสที่นี่แล้วสามารถสร้างชีวิตได้แล้วสิ่งหนึ่งที่ดิฉัน รู้สึกภูมิใจนะคะวันนี้ก็คือว่าได้ยินแต่ชื่อพี่เล็ก แต่วันหนึ่งท่านให้โอกาสดิฉันไม่ใช่สายงานแต่เปิดโอกาสให้มาเรียนรู้เครือข่ายและระบบที่นี่วันนี้ก็คือท่านเป็นแบบอย่างในการเป็นผู้ให้นะคะท่านไม่ทำท่านก็รวยอยู่แล้วแต่วันนี้ท่านเป็นผู้หนึ่งที่ให้วิทยาทานให้ความรู้แก่ดิฉันดิฉันก็แอบจะส่งไลน์บอกว่าพี่เล็กคะขอเป็นลูกศิษย์อีกคนนึงช่วยรับเป็นลูกศิษย์ด้วยแล้ววันนี้นะคะ โครงการนี้ทำให้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะเติบโตในเครือข่ายนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหากดิฉันมีโอกาสที่จะเป็นผู้แบ่งปันแล้วก็เป็นผู้ให้ดิฉันยินดีค่ะที่ Masterpiece ขอบคุณมากค่ะ